คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ใช้งานควรศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุน ก็ขอกราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปของเกม Hero Cat GameFi วันนี้นะครับ แอดก็จะมาทำวิจัยการผ่านด่าน สิบสี่ ไปชั้น สิบเก้า แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดถูกใจกด Subscribe ช่องนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ทำการรวบรวมอาหารของน้องแมวไว้ทั้งหมด หก ก้อนใหญ่นะครับ ก้อนระดับ สิบเอ็ด แล้วก็มีก้อนที่ระดับ สิบ นะ รวมอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น สิบเอ็ด แล้วนะ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ซื้ออีกหนึ่งครั้ง แต่ว่าช่องมันเต็มนะ ซื้อไม่ได้แล้ว เป้าหมายของเรานะ เพื่อที่จะทำให้เราได้รับ HCG HCT และ HCU เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ พยายามทำเลเวลให้ใกล้เคียงกับตัวจริงมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือนี่นะ เซิร์ฟจริงนะครับของแอดนะ ก็คือน้องเจไดนะครับ ตอนนี้อัพเลเวลให้ใกล้เคียง สี่สิบเอ็ด ที่สุดนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลอง test กันดูนะครับ ว่าแมวระดับ common จะต้องใช้เท่าไหร่นะครับ และตอนนี้แอดก็ได้เตรียมน้องไนท์เลเวล สามสิบสี่ นะ นี่นะครับ ตัวนี้ก็มีเหมือนกันเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับ เวล สามสิบสี่ พยายามทำให้ใกล้เคียงที่สุดแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมา test น้องเจไดกันก่อนนะครับ common ก่อนนะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะมี common กันซะส่วนใหญ่นะ แอดก็ด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาทำน้องเจไดนะครับ ให้ไปด่าน ยี่สิบสี่ ให้ได้ จากนั้นก็จะมาไล่อัพแมวที่เป็นระดับ rare นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันก่อนนะครับ อันดับแรกนะ แอดจะลอง test ดูว่าถ้าจะสู้ด่าน สิบห้า เนี่ยต้องเลเวลเกินเท่าไหร่นะสำหรับ common นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองให้กินไปหนึ่งก้อนนะ ปึ๊บ สี่สิบห้า นะครับ อ่ะ ตอนนี้น้องเจไดเลเวล สี่สิบห้า แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สี่สิบห้า เนี่ยจะสู้ไหวไหมนะ จะให้ทีละหนึ่งก้อนนะครับ อันนี้ก้อนที่หนึ่งนะอ่ะ เขายังสู้ไม่ชนะนะ น้องเจได อ่ะ กินอีกก้อนหนึ่งนะครับ โดบเข้าไป จาก สี่สิบห้า กินระดับ สิบเอ็ด ไปอีกหนึ่งก้อนก็จะเป็น สี่สิบเก้า นะครับ อ่ะ ไป สี่สิบเก้า ลองดูซิ สู้ได้ไหม ก็ยังไม่ชนะนะครับ อ่ะ ผ่านไปแล้วสองก้อนนะ เดี๋ยวน้องเขาเขาตุยกัน โอเค น้องตุยแล้วนะฮะ อืม กลับมา สิบสี่ นะครับ ยังไม่ได้นะ สองก้อนก็ยังไม่ได้ ไป ก้อนที่สาม ปึ๊บ เป็น ห้าสิบเอ็ด นะครับ ไป ไปลุยกัน ได้ไหมอ้าวได้แล้วนะฮะ อ่ะสิบหกก็ผ่านนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูว่าจะไปติดถึงด่านไหนนะ อ่ะตีได้ อ่าสิบเจ็ดผ่านนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูสิบแปดกันนะครับ ชึบ อ่าทีเดียวตายอย่างนี้ อย่างนี้สบายนะครับ ด่านสิบเก้ามาดูกันว่าจะได้ไหมนะครับถ้าได้นี่ก็โอเคนะครับ ห้าสิบสอง โอเคอ่าเรียบร้อยนะครับ อ่ะด่านสิบเก้าแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะทะลุเกินไปไหมนะครับด่านยี่สิบนะดูว่าจะสู้ชนะไหมนะครับ อ่ะน่าจะสู้ไม่ได้นะดูทรงละ อ่าโอเค อ่ะต่อไปนะครับแอดก็จะขึ้นน้องเจได ไอ ดี จริงนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับขึ้นไปเลเวลห้าสิบสองนะครับเพื่อที่จะผ่านด่านบอสสิบห้านะไป ไปเลยนะครับไป หนึ่งก้อนนะครับ สองก้อนนะครับ สามก้อนนะครับอ่ะโอเค ครบแล้วนะครับสามก้อน ไปลุยลูก ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมาเป็นทีของแมวระดับแรกันบ้างนะครับสำหรับใครที่มีแมวแรหนึ่งตัวนะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่า จะใช้ขนมปังกี่ก้อนนะครับเพื่อที่จะทำให้เขาสู้ด่านสิบเก้าชนะนะอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้กันนะฮะข้อดีของตัวแรนะครับก็คือน้องใช้ขนมปังน้อยนะครับแล้วก็ไปด่านได้ไกลถ้าใครได้แรเนี่ย อาจจะผสมขนมปังระดับสิบเอ็ดไม่กี่ก้อนนะครับแล้วก็สามารถขึ้นไปด่านไกลๆได้เร็วกว่าชาวบ้านเขานะเร็วกว่าคอมมอนนั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับมาแล้วนะครับสำหรับน้องไนท์รหัสจริงอ่ะอันนี้แอดเอารหัสจริงมาแล้วนะ เดี๋ยวจะให้กินหนึ่งก้อนนะครับเพื่อที่จะดูว่าเลเวลสามสิบเก้า น้องจะสู้บอสสิบห้าผ่านไหมนะครับไปเริ่มกันเลย ไปน้องกินเข้าไปสามสิบเก้าไป challenge ลุยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะ น่าจะสู้ไม่ได้ นะ อ่า โอเค สู้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องกินอีกหนึ่งก้อนนะครับ อ่ะ มา งั้นเดี๋ยวอาจจะกินอีกหนึ่งก้อนนะ ลองดูกัน ก้อนที่สองนะครับ เป็นเลเวล สี่สิบสาม นะครับ มา เดี๋ยวมาลุยกัน สี่สิบสาม สู้ได้หรือยัง นะ ไป challenge อ๋อ สี่สิบสาม ก็ยังสู้ไม่ได้นะครับ ถ้า สี่สิบสาม สู้ไม่ได้นะ งั้นต้องอีกหนึ่งก้อนแล้วนะครับ นะ อันนี้รหัสจริงนะ รหัสจริงนะครับ เดี๋ยวแอดต้องอีกหนึ่งก้อนนะ สำหรับแร่นะครับ ไป เดี๋ยวผสมอาหารสักครู่หนึ่งนะอ่ะ โอเคนะครับ ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกหนึ่งก้อนนะ จาก สี่สิบสาม นะครับ กินไปก้อนที่สามนะ เป็นเลเวล สี่สิบเจ็ด นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน เลเวล สี่สิบเจ็ด น้องสู้ได้หรือยังนะ ไปสู้ผ่านแล้วนะ เลเวล สี่สิบเจ็ด นะครับ อ่ะ ตอนนี้ตัวแรนะครับ สี่สิบเจ็ด เราสู้ผ่านแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะหลุด หลุดชั้น สิบเก้า ไหมนะ เพราะว่าอันนี้เป็นรหัสจริงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ ว่าจะหลุดชั้น สิบเก้า ไหม ถ้า ถ้าหลุดนี่งานเข้านะครับ แอดนะครับ ต้องเตรียมทำวิจัยไปชั้น ยี่สิบสี่ เลยนะฮะว่าจะผ่าน ยี่สิบ ไหม ถ้าไม่ผ่านก็ติดตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปทำในโหมดเบต้าต่อนะครับ สำหรับ สิบสี่ ไปชั้น สิบเก้า นะ มาชั้น ยี่สิบ แล้วนะครับ มาลุ้นกันว่าอย่าให้น้องเขาชนะนะครับ ถ้าน้องชนะนี่งานเข้านะครับ โห น่าจะได้หรือเปล่า มองไม่เห็นหลอดเลือดนะครับ อ่า ลดลงแล้วนะอ่ะ มาลุ้นกันนะครับ อ๋อ น่าจะไม่ชนะนะ แบบนี้นะฮะ โอเค น่าจะติดอยู่ด่านที่ สิบเก้า เหมือนคอมมอนนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ โอเคนะก็สรุปว่า ขึ้นมาชั้น สิบเก้า จะได้ HCT มากขึ้นกว่า ชั้นที่ สิบสี่ นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ เรื่องรายได้ก็คิดว่าน่าจะได้สูงกว่าอยู่แล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปไปสรุปกันนะครับ ใช้เท่าไหร่กันบ้างนะ เดี๋ยวแอดจะทำชาร์ตสรุปให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ สำหรับสรุปนะครับ การไปชั้นที่ สิบเก้า นะ ก็คือคุณต้องใช้แมว Common Level ห้าสิบสอง นะครับนะอย่างน้องเจไดนะที่ แอด test นะครับคือ ห้าสิบสอง นะ แต่ถ้าตัวไหนสู้ไม่ไหวนะครับ ห้าสิบสอง เนี่ยอาจจะต้อง เลเวล ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ นะครับ เพราะมันมีบางตัวนะ อย่างตัวน้องแมว Hellboy นะครับแอดกว่าจะสู้ด่าน สิบสี่ ได้นี่คือต้องใช้เลเวล สี่สิบสาม นะครับ ซึ่งมากกว่าน้องเจไดสองเลเวลเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมี Hellboy นะครับ อาจจะต้องเผื่อๆไว้หน่อยนะเพราะแมวแต่ละตัวมันสู้ไม่เหมือนกันนะครับไหนจะเรื่องของค่ากราวนะครับ ตรงนี้นะ บางท่านอาจจะเป็นระดับ C นะครับ อาจจะมีอะไรที่เป็น ระดับ B ขึ้นมานะ หรือบางท่านอาจจะ C หมดนะครับ หรือบางคนอาจจะมี B ผสมเข้ามานะ อันนี้ หรือบางตัวนะครับจะได้เป็นฮีโร่นะครับ เป็นชื่อเหลือง อันนี้ก็ต้องลองดูนะ อันนี้แอดจะ test คร่าวๆนะครับนะประมาณนี้นะครับ ห้าสิบสอง ถ้าสู้ไม่ไหวก็ค่อยๆเพิ่มเลเวลขึ้นไปนะครับ ทีละหนึ่งเลเวลสำหรับ common นะครับ แล้วก็ สำหรับระดับตัว rare test ให้แล้วนะครับ สู้ผ่านด่านบอสชั้น สิบห้า จะไปถึงด่าน สิบเก้า เหมือนกับ common level ห้าสิบสอง นะครับสำหรับตัว rare นะสำหรับขนมปังที่ต้องใช้นะครับ แล้วก็ HCG ทั้งหมดนะครับแอดก็ทำสรุปมาให้แล้วในชาร์ตนี้นะครับ ก็ลองคำนวณดูได้นะครับว่า HCG คุณรวมแล้วถึงหรือยังนะครับ ถ้า HCG รวมแล้วถึงแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะลุยได้เลยนะครับ ให้ขนมปังน้องกินได้เลย หรือผสมรอไว้นะครับ ให้ได้ตามจำนวนก้อนที่แอดลงไว้นะครับ มีจำนวนก้อนเผื่อไว้สักก้อนหนึ่งก็ยังดีนะครับนะ อ่ะอันนี้นะครับ แนะนำว่าถ้าพอดีเป๊ะๆเนี่ย อาจจะต้องเป็นตัวเหมือนกันนะครับนะถ้าเป็น common อาจจะต้องเป็น Jedi เหมือนกับแอดนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นๆอ่ะ อันเนี้ยแนะนำถ้าไม่อยากพลาดนะครับ เผื่อไว้อีกสักหนึ่งก้อนนะอ่าก้อนระดับ สิบ หรือ สิบเอ็ด ก็ได้นะครับ เผื่อๆไว้นะครับ เพราะว่าถ้าติดด่าน สิบแปด ขึ้นมานะครับ จะงานเข้านะครับ แล้ว HCG หมดขึ้นมาคุณต้องฟาร์มวน loop ด่าน สิบแปด สิบเก้า เนี่ย ใช้เวลานานนะครับ เพราะฉะนั้นเผื่อไว้นะครับ เกินไว้ดีกว่าขาดนะครับ ขนมปังทั้งหมดที่ระบุมานะครับ บวกไว้อีกหนึ่งนะ เผื่อไว้สักหน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ อันนี้ ก็เป็นสรุปทั้งหมดที่แอดทำมาให้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะขึ้นจาก Challenge ด่าน สิบสี่ ไปยัง Challenge ด่านที่ สิบเก้า นะครับ ให้ได้ HCT เพิ่มขึ้นนะ ตามข้อมูลที่แอดทำมาให้นี้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็สามารถที่จะช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆได้นะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดถูกใจ กด Subscribe ช่องนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้มีความสุขกับการเล่นเกม Hero Cat ทุกท่านนะครับ สวัสดี Money All Day ครับ